ศูนย์บัญชาการแก้ไขการทำประมงผิดกฎหมายลงพื้นที่ไปสุ่มตรวจเรือประมงนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมการเบื้องต้น ก่อนที่จะมีการบังคับใช้กฎหมายการประมงเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังในเดือนมิถุนายนนี้ ติดตามรายละเอียดจากคุณ Yanee Waikru ค่ะ
ระหว่างเรือประมงกิ่งกาญจนาหนึ่งขนาด แปดสิบสอง ตันกอฟเดินเรือมาจากน่านน้ำทะเลทางเกาะกูดกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ท่าเรือชลาลัยเพื่อเทียบท่าขึ้นปลาขณะนั้นเรือตรวจการชายฝั่งสองสองเก้าหรือตสองสองเก้าจากทัพเรือภาคหนึ่งพร้อมเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงเรือประมงตรวจเอกสารประจำเรือหรือ ไอ ยู ยู Fishing นาวาเอกสำเริงจันโสรองเสนาธิการทัพเรือภาคที่หนึ่งในฐานะศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือศรชลเขตหนึ่งเปิดเผยหลังการตรวจเรือประมงว่าเรือลำนี้ขาดเพียงเอกสารอาชญาบัตรและการติดตั้งระบบติดตามการเดินเรือหรือ วี เอ็ม เอส พร้อมยืนยันว่าตลอดเดือนพฤษภาคมนี้จะไม่มีการจับกุมแต่จะเป็นการแนะนำแนวทางเรือประมงให้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายไทยโดยตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปจะเป็นการตรวจจับอย่างจริงจัง นายชัยยุทธนิมิตปัญญาเจ้าของเรือประมงและทำหน้าที่เป็นไต้กงเรือยอมรับว่าการทำประมงในปัจจุบันประสบปัญหาเรื่องแรงงานในความดูแลหลบหนีซึ่งไร้หนทางที่จะแก้ไขจึงต้องการให้รัฐบาลหามาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติม
เนี่ยบางทีเราทำบัตรไปเนี่ยเข้าบ้านปุ๊บอะมันหายไปเนี่ยสามสี่คนเนี่ยเราจะไปตามที่ไหนพม่า ไม่รู้จะแจ้งยังไงบอกบอกไม่ถูกงานแจ้งเขาก็ไม่รู้ไม่รับรู้เลย มันไม่มีหน่วยที่จะไปแจ้งเนี่ย ไม่มีหน่วยเนี่ย เขามีหน่วยแก้ไขเราก็ดี
เราวางแผนเนี่ย ตรวจแนะนำเนี่ยจนถึงเดือนพฤษภาครับ ในขั้นต้นนะครับเดือนเดือนพฤษภา แล้วหลังจากนั้นแล้วถึงจะดำเนินการดำเนินการจับกุมครับ ส่วนส่วนใหญ่ที่ขาดก็อันแรกคือ วี เอ็ม เอส เขายังไม่มีการติดตั้งก็จริงๆคือเขากำหนดภายใน ยี่สิบหก กรกฎาคมอีกอันคือเรื่องแรงงานต่างด้าวแรงงานต่างด้าวเนี่ยตอนนี้ยังไม่ส่วนใหญ่ไม่มีบัตรนะครับเราก็จะดำเนินการให้ให้เขาดำเนินการให้ถูกต้อง
และในวันที่ หก พฤษภาคมนี้กรมประมงจังหวัดตราดเตรียมเปิดศูนย์ควบคุมการเข้าและออกหรือ Port In Port Out เพิ่มเติมอีกหนึ่งศูนย์เพื่อทำหน้าที่สำรวจจำนวนแรงงานบนเรือประมงทั้งเข้าและออกให้มีจำนวนที่ตรงกันซึ่งเป็นมาตรการหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์หรือแรงงานข้ามชาติ ขณะที่เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมากองบัญชาการกองทัพเรือเปิดศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายหรือศปมผ.โดยมีพลเรือเอกไกรสรจันทร์สุวานิชผู้บัญชาการทหารเรือรับหน้าที่เป็นผู้บัญชาการศูนย์ ศปมผ.จัดตั้งขึ้นตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ฉบับที่ สิบทับสองห้าห้าแปด โดยใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวซึ่งเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีและจะปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายใต้ภารกิจเร่งด่วน สี่ เงื่อนไขหลัก ได้แก่ การขึ้นทะเบียน และให้มีการติดตั้งเครื่องติดตามการเดินเรือ การขึ้นทะเบียนแรงงานลูกเรือประมง การขึ้นทะเบียนออกอาชญาบัตรเครื่องมือทำการประมง และการขึ้นทะเบียนกำหนดพื้นที่การทำประมง โดยมีกรอบการปฏิบัติให้เห็นผลภายใน หก เดือนนับจากนี้ Yanee Waikru ไทย พี บี เอส รายงาน